พระขุนแผนเสน่ห์เดิมนั้นค้นพบที่กรุเก่าวัดบ้านกลาง เป็นพระกุที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นพระกุโบราณที่มีอายุการสร้างมาหลายร้อยปี มีความงดงามทางด้านพุทธศิลปะและทรงพุทธคุณเป็นเลิศ จัดเป็นพระยอดนิยมชั้นแนวหน้าของวงการเลยทีเดียว การขุดค้นพบพระขุนแผนกุเก่าวัดบ้านกลางนั้น มาจากเจดีย์หลังพระวิหารเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมในบริเวณวัดบ้านกลาง เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เล่ากันว่าตอนที่แตกกรุออกมาใหม่ๆนั้น พระสงฆ์และชาวบ้านได้นำพระทั้งหมดมากมายหลายพิมพ์ มาวางไว้ที่ใต้ต้นโพใหญ่ใกล้วิหาร เด็กวัดในสมัยนั้นได้นำเอาพระที่วางไว้มาเล่นร่อนแข่งกันในลำน้ำสุพรรณบุรีเป็นที่สนุกสนาน เนื่องจากในสมัยนั้น พระวัดบ้านกลางยังไม่มีมูลค่าและยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก จนเมื่อมีการสืบค้นประวัติความเป็นมาและผู้บูชาปรากฏในพุทธคุณเป็นเลิศ จึงกลายเป็นที่นิยมและแสวงหามาบูชาสืบจนถึงปัจจุบัน พระส่วนใหญ่จะเป็นพระตระกูลขุนแผนพิมพ์ต่างๆ มีจำนวนมากมายนับหมื่นองค์ และเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดคือ เนื้อดินเผาผสมว่านและเกสรดอกไม้นานาชนิด มีทั้งชนิดเนื้อดินหยาบและเนื้อดินละเอียด ที่ดูแล้วว่าเป็นเนื้อดินละเอียดก็ยังหยาบกว่าเนื้อดินของกุอื่นๆ แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นประเภทเนื้อดินหยาบที่มีส่วนผสมของกรวดและทรายเป็นอย่างมาก และมีโพรงอากาศสำหรับสีสันวรรณะเป็นเสมือนกับพระเนื้อดินเผาทั่วไป มีทั้งสีแดง สีพิกุล สีเขียว และสีดำ ตามความอ่อนแก่ของความร้อนในขณะเผาไฟ พระขุนแผนเสน่ห์รุ่นเสน่ห์แรงเปี้ยง ซึ่งร้านวรันธรของเราได้จัดทำขึ้น เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายท่านได้บูชา ซึ่งจะประกอบไปด้วย มวลสารอาถรรพ์ เถาวัลย์หลง มวลสารว่านรากราคะ มวลสารว่านดอกทองเสน่ห์ มวลสารว่านดอกทองมหาอุดม มวลสารว่านจูงนาง ว่านสาวหลง ว่านดอกทองโยนี และว่านไก่แดง พระขุนแผนรุ่นเสน่ห์แรงเปี้ยงนั้น มาจากความเชื่อของคนโบราณที่ว่า ส่วนใหญ่จะสร้างเป็นเครื่องรางของเสน่ห์มาแต่โบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำว่านเสน่ห์ต่างๆมาเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งจะเพิ่มอานุภาพในเรื่องของเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจรจา พูดคุย ก็จะทำให้ผู้พูด ผู้ฟังตกอยู่ในเสน่ห์ ตกอยู่ในวังวน ใครเห็นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เป็นต้องหลงและมีความชอบพอ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชา พระขุนแผนเสน่ห์ รุ่นเสน่ห์แรงเปี้ยงของร้านวรันทรเหล่านั้นนะครับ ท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรร แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของเรานะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ